นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะรายวิชาอะไรคณิตศาสตร์เดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูจะมาเล่นกิจกรรมเกมบิงโกสูตรคูณเคยเล่นหรือยัง เคยยังเคยเล่นแล้วอ่ะทีนี้ก่อนที่เราจะมาเล่นกิจกรรมบิงโกสูตรคูณเดี๋ยวเรามาทบทวนการท่องสูตรคูณกันก่อนอ่ะฟังก่อนนะนักเรียนท่องสูตรคูณเสียงดังฟังชัดไม่ตะโกนแล้วก็ท่องตามจังหวะเนาะอ่ะพร้อมกัน1 2 3
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 10 2 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น20 2 11เป็น22 2 12เป็น24 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 21 30เป็น30 31เป็น33 32เป็น36 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40เป็น40 41เป็น44 42เป็น48 5 1 5 5 2 10 5 3 10 5 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50เป็น50 51เป็น55 52เป็น60 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 20 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 60เป็น60 61เป็น66 62เป็น72 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63 70เป็น70 71เป็น77 72เป็น84 8 1 8 8 2 10 6 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72 80เป็น80 81เป็น88 82เป็น96 5 1 9 9 2 10 8 9 3 21 9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72 9 9 81 90เป็น90 91เป็น99 92เป็น108 10 1 10 10 2 20 13 30 14 40 15 50 16 60 17 70 18 80 19 90 10 10เป็น100 10 11เป็น110 12เป็น120 11 11 11 2 22 11 3 33 11 4 10 41 5 5 5 11 6 6 16 11 7 77 11 8 88 11 9 99 11 10เป็น100 11 11เป็น121 11 12เป็น132 2 1 2 2 2 24 2 3 36 2 4 48 2 5 6 42 6 72 2 7 8 4 2 8 9 6 2 9 108 2 10เป็น120 2 1เป็น132 2 2เป็น144
อ่ะครบไปก่อน ใครท่องไม่คล่องนะคะ เดี๋ยวเรา ต้องใช้ในการเรียนคณิตศาสตร์เนาะอ่ะทีนี้ฟังครู เดี๋ยววันนี้มีกิจกรรมบิงโกสูตรคูณ เคยเล่นบิงโกมาแล้ว เดี๋ยวครูขออธิบายอีกนิดนึง นักเรียน เวลาเราเล่นบิงโก ถ้ามันเกมหรือที่เราชนะ มันจะต้อง ยังไงคะแนวเฉียงแบบนี้ครบทุกตัว แนวไหนอีก แล้วก็แนวตรง
ก็เร็วอย่างนี้
แล้วก็แนวนอน มีทั้งหมด3แนวนะคะ แนวเฉียง แนวตรง แล้วก็แนวนอน เฉียงทางไหนก็ได้ค่ะ เฉียงทางนี้ก็ได้ แต่เฉียงตรงนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ตรงนี้ไม่ถูกนะคะ ต้องเฉียงที่เป็นแนวยาวที่มันครบ มาถึงมุม ใช่ ตรงเหมือนกัน ตรง แล้วก็แนวนอน นอนไม่ได้นอนว่าต้องเส้นกลางนะคะ นอนเส้นแรกก็ได้ นอนเส้นนี้ก็ได้ ได้ทุกเส้นเลย ตั้งเหมือนกัน แต่ว่าจะมีแค่แนวเฉียงใช่ไหมคะ ที่ต้องเป็นเฉียงตรงนี้ ที่เป็นมุมสุด อ่ะ ทีนี้ครูจะแจกกระดานให้ โดยให้นักเรียนที่นั่งอยู่แถวเดียวกันนะคะ ช่วยกัน ฝั่งนี้3แถวเนี้ยจะเป็นคู่2คน ส่วนฝั่งนี้ จะมีแถวนี้กับแถวที่3จะเป็น3คนนะคะ อ่ะเดี๋ยวครูจะแจกกระดาน นักเรียนไม่ต้องลุกนะ เดี๋ยวครู ไอ้นี่เอง เดี๋ยวครูเดินเอง อย่าเพิ่งทำอะไรนะคะ เดี๋ยวฟังกติกาอีกหนึ่งรอบนะ อ่ะครบทุกกระดานนะคะ ฟังกติกาของครู กติกาการเล่นเกมบิงโกของเราก็คือครูจะมีตัวจับอยู่ตรงนี้ อันที่มีเส้นไม่เป็นไร เพราะว่าพอเราเล่นใช่ไหม เราจะใช้ฝาในการหยิบ เพราะฉะนั้นที่กาไปแล้วไม่มีผลกับเรา เกินมาใช่ไหมเอามา อ่ะทีนี้ฟังครูนะ หนูดู เวลาที่เราเล่นตัวจับนะคะครูจะเดินแล้วก็ให้นักเรียนที่อยู่ในแถวแต่ละแถวเป็นคนจับ ใครจับได้ตัวไหนให้อ่านซ้ำอย่างเช่น ครูจับได้12คูณ6ครูก็ต้องตอบมาด้วยว่า12คูณ6เท่ากับ เท่าไหร่12คูณ6ได้เท่าไหร่72ทีนี้คนที่มีกระดานอยู่ในมือก็ช่วยกันดู ของเรามี72ไหมนะ ถ้ามีปุ๊บก็เอาฝามาวางทับ เพราะฉะนั้นกระดานบิงโกของหนูต้องวางบนโต๊ะเท่านั้นนะคะ จะไม่ยกขึ้นใดๆทั้งสิ้น เพราะถ้ายกขึ้นฝาจะเป็นยังไง หล่นหายอ่ะพร้อมหรือยัง
ครับ
ตัวแรกครูเป็นคนจับก็แล้วกัน ตัวแรกนะ9คูณ4คนอื่นไม่ต้องตอบ คนที่จับเป็นคนตอบ9 4 36นะกระดานใครมี36มีไหม เริ่มจากฝั่งนี้แล้วกัน จากลงกรก่อน
ครับ ครับ ถ้าอันที่ดาวอันที่เป็นดาว
อันที่ดาวก็คือฟรีค่ะ
ไม่ใส่ดาว
พูดดังๆได้เท่าไหร่คะ คนอื่นฟังเพื่อนค่ะเพื่อนบอกว่าเท่าไหร่เมื่อกี้ เท่าไหร่นะคะ7คูณ3ได้21กระดานใครมี21วางลงไป ต่อไปแถวนี้ คนอื่นเสียงเบาๆไม่งั้นเราจะไม่ได้ยินเสียงเพื่อน
2 คูณ 12
12คูณ12ได้เท่าไหร่คะ
144
144ค่ะ ให้จับก็ได้ค่อยสลับกันนะคะเพราะว่ากลุ่มเรามี2คนใช่ไหมมี3คนใช่ไหมสลับ3คูณ5ได้เท่าไหร่คะ3 5 15ค่ะใครมี15วางลงไป ใครจะจับเป็นคนแรก ไม่มีก็รอค่ะเดี๋ยวก็มี เท่าไหร่พูดดังๆ5คูณ7ได้เท่าไหร่นะ35ค่ะ พูดดังๆ5คูณ 5คูณ11ได้55ค่ะใครมี55วางลงไปช่วยกันดูนะนี่ไง55ใครจะจับ
จบก่อนเลย55
เอ๊ะมันซ้ำเหรอคะเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ใครซ้ำ
12 คูณ 7 84
84ค่ะใครมี84วางลงไปนั่นไง84ช่วยกันดู ใครตกรอบนะถ้าใครเท่าไหร่นะคะ8คูณ11ได้88ค่ะ ท่องสูตรคูณผิดตกรอบนะเอาใครจะจับ เอาคนนี้จ้ะ อาจารย์นุภาพนะ เท่าไหร่10คูณ4ได้เท่าไหร่คะ40ค่ะ ราชานุภาพก็ท่องถูกนะ ใครจะจับคะ ไม่ต้องตื่นเต้นสูตรคูณถึงแม่12เองท่องได้ทุกคน7คูณ6ได้42ค่ะ42มีไหม เอาจะบิงแล้วคนนี้เราเร็ว
อะไรนะครูเท่าไหร่นะ
ก็ครูต้องเขียนแต้มไว้ข้างบนด้วยดิครูลืมไม่เป็นไร เราได้อยู่ 9 2 18ค่ะนักเรียนเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวครูขอเขียนแต้มไว้บนนี้ก่อน จะได้ไม่ลืมแป๊บนึงแป๊บนึง อ่ะ อันนี้คือที่เพื่อนจับไปได้แล้วมีจำนวนตามนี้อ่ะต่อไป มีใครใกล้จะบิงหรือยังยกมือเลยนะ บิงแล้วเหรอยังอ่ะ เท่าไหร่คะ2คูณ2เป็น4 4นะคะ มา
20
12คูณ4ได้48ค่ะ48นะ มา11คูณ11ได้เท่าไหร่คะ11คูณ11ได้เท่าไหร่ ให้ช่วยกันได้11คูณ11ได้เท่าไหร่ เท่าไหร่นะคะ เฮ้ยท่องให้ได้สิ100เท่าไหร่ อ่ะ11คูณ11ได้121ค่ะ121 ถ้าใครบิงยกมือเลยนะ เหลือหนึ่งอันนะ ในที่ไหนเหลือหนึ่งอันหนึ่งช่อง เออเร็วเร็วเร็ว เท่าไหร่นะ98เท่าไหร่นะ98 72หรอ อ่ะ มันซ้ำไม่เป็นไรเพราะว่าสูตรคูณมันต้องมีคำตอบซ้ำอยู่แล้วไม่เป็นไร
20นะครับ
เฮ้ย18เออซ้ำอยู่แล้วไม่เป็นไร ใช่ไหม18ไปแล้ว มันเป็นคนละแม่ไงลูกแล้วมันก็จะไปซ้ำกันไง
แปดไปแล้วครู
5คูณ10ได้เท่าไหร่คะ5คูณ10ได้50ค่ะ
บิงโก
มีใครได้
บิงโก
ใครบิง ไหนไหนเพื่อนบอกบิงโกแล้วเดี๋ยวครูไปดูก่อนแป๊บนึง แป๊บนึงนะเดี๋ยวครูดูก่อน ไหน อ่ะเดี๋ยวมาเช็คคำตอบไปพร้อมๆกันตัวแรก42มีไหม
มี
มี ตัวที่2 35มีไหมคะ มี ตัวที่3 50มีไหม มี ต่อไป15มีไหม มีและตัวสุดท้าย121มีไหมคะอ้าวปรบมือให้เพื่อนหน่อยเพื่อนพิงแล้ว ฟังก่อนฟัง คนอื่นไม่พิงไม่เป็นไรเดี๋ยวครูพาเล่นอีกเกมแต่ว่าตอนนี้ เดี๋ยวเรา มาเก็บอันนี้ก่อน เก็บอันนี้ก่อนเพราะว่า เดี๋ยวคุณครูอ่ะ ใช่เดี๋ยวเราต้องเริ่มเกมใหม่นะเพราะว่า ใช่เพราะว่าเพื่อนพิมพ์ไปแล้วเราก็ต้องเริ่มอันนี้ใหม่แต่ทีนี้นักเรียนฟังครูเนื่องจากเวลามันน้อยเนาะเดี๋ยวครูจะพาเล่นในคาบถัดไปคาบนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนส่วนคนที่บิงโกนะคะเดี๋ยวคุณครูมีรางวัลให้แต่คนอื่นไม่ต้องน้อยใจเดี๋ยวเราจะเล่นเกมนี้กันอีกและทีนี้ฟังครูนักเรียนถ้าหนูท่องสูตรคูณไม่ได้หนูจะเล่นเกมบิงโกเมื่อกี้ได้ไหม ไม่ได้เพราะฉะนั้นการท่องสูตรคูณนะคะย้ำนักย้ำหนานะคะว่าต้องท่องให้ได้ ทุกคน อ่ะโอเคในคาบนี้สำหรับเกมเนาะเดี๋ยวเราหยุดไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวคาบหน้า มาเล่นกันต่อโอเคไหมคะอ่ะโอเค หัวหน้าบอกค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ